กินพี่ยูโก้ได้ไหม แม่ บอกเดี๋ยวบอกแม่หน้าว่าขออย่างเดียวขอถ่ายรูปกับแฟนแม่ได้ไหม
ทำอะไรพี่
รักเขา เขินอ่ะ ได้ไหม เราไล่ให้แม่เขาฟรีเลยแต่เราขอถ่ายรูปกับแฟนแม่ได้ไหม
บุ๋มเหรอ
หนูรักแฟนเขา ตั้งแต่เล็กเลยชอบมากเลย พีทได้ไหม ได้ไหม
อะไรอ่ะ
เป็นแบบดาราในดวงใจเลย
ใช่เหรอ
ใช่
แต่ดาราในดวงใจพี่คือบุ๋มนะแก้มบุ๋ม
พี ทพีทยังไม่รู้จักผมด้วยซ้ำพีท
ไม่รู้จักบุ๋ม
เดี๋ยวบอกแม่ก่อนว่าแม่หนูไลฟ์ให้แม่ได้เลยไม่คิดตังค์ด้วย
ตอนเด็กๆพี่ก็ดูหนังของบุ๋มแล้ว
พีทขอกรีดได้ไหม กรีดดารา ได้ไหม
ได้ไหนคิดสิ
หนูเคยแอบแบบหนูเคยเจอแล้วหนูก็แบบคุณพระ นี่มันอ่ะมนุษย์ มันอ่ะมนุษย์จริงๆที่แฟนแม่เขาอ่ะมนุษย์จริงๆต้องให้เรื่องเนี้ย แบบช็อกอะ ตอนเมื่อสมัยแบบ เขายังเล่นกับพี่เอมมี่กลิ่นปทุมอะ ใครเคยดูปะ อ่ะมนุษย์อ่ะมนุษย์มันแบบ มันไม่ใช่มนุษย์นะมันมันมันเหนือว่ามนุษย์ล่ะโอ้ยสุดยอดอันนั้นคือเทพ สุดๆทรงพระกรีด ขอกรีดหน่อย ลืมเลย แม่ทำให้หนูได้ไหมแล้วแม่บอกว่าการไปขุดสามีแม่ออกมากับการหนูคิดตังแม่หนูคิดตังแม่เถอะเพราะสามีแม่ก็ติดเหลือเกิน เศร้า เรากรีดได้ใช่ป่ะเนี่ยเราต้องกรีดได้ดิ ของแท้จริง I love มันไม่ไหว เดี๋ยววันนี้เรามีถ่ายคลิปด้วยไงเรา แต่งเต็มหน่อย เขินอ่ะพี่พีหนูเขิน พี่พีหนูเขิน แล้วถ้าเกิดขอให้รูปจริงๆหน้าหนูทำอย่างเงี้ย
อืม
ตลกปะ
แล้วหรอ
หน้าหนูจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วพอมา จำได้ไหมที่ไปถ่ายกับ วงค็อกเทลอะ
อืม
ตัวหนูอยู่แค่เนี้ย
ว่าพี่อยู่อย่างนี้นะผมก็ก้มอยู่ไม่มีที่จะยืน
ฉันได้กรี๊ดเลยฉันได้ร้องกรี๊ดฉันนี่จะเป็นบ้าฉันที่รับบทนางข้าง ค็อกเทลก็แบบ พี่ไม่เข้าใจบุ๋มแบบบุ๋มเป็นบ้าไปเลยบุ๋มเป็นบ้าไปเลย รับบทนางเป็นบ้า ตลกอ่ะ
ใช่รอกินสตรอเบอรี่ในคลิปเกาหลีตลกมาก ไปกับแม่ ต้องกิน
ใส่ลิปเลยปะ
เออน่ารักดีเข้า
มันเกินไปปะ
ไม่มันเข้า
ฮะ
มันเข้า
ไม่งั้นเราก็จะไม่ได้ใส่น้องอ่ะ มันเวอร์ไปป่ะพี่พีท
ไม่มันได้อยู่มันเข้ากัน
เอาดีๆ
จริงๆ อืม
จริงเหรอ
อืม
หรือเอาอันเล็ก
ไม่ อันนี้แหละ ไม่แย่มันไม่แย่
เอาเล็กไหม เอาเป็นอันเล็กแล้วก็ใส่ต่างหูเหอะใหญ่ไป เถอะทะ ได้ไม่ได้ไม่ได้เห็นไหมเขาบอกไม่ได้พี่พี่หลอกหนูทำไมอะฮะ
ทุกคนทำไมทำแบบนี้
ใส่ โคตรแย่แกงมาก ไม่โอเค
ทุกคนมันได้ มันได้มันเข้ามากมันเหมือนกับเราแบบ เราแบบ อารมณ์เหมือนกับ แต่งชุดไทยอ่ะ แต่งชุดไทยแล้วใส่มงกุฎอ่ะอารมณ์นั้นก็เข้าอ่ะ ทุกคน ใช่มันได้เห็นไหม
คนดูเขาไม่แกล้งหนูเนาะ
ทุกคน ใช่ครับใช่จริงๆ เสียใจ
โอ้ยบุ๋มก็ต้องเก็บของมาเนี่ย ฮะ เพราะว่าบุ๋มก็ต้องกลับบ้านพีไง
บุ๋มมีอะไรอะบุ๋มไปตัวเปล่าอ่ะ
โอ้โหยาเยอะข้าวของก็ต้องเก็บเหมือนกันเนาะ เอาแก้วไปทิ้งสิคุณ
ไหนแก้วเขา
แก้วคุณอยู่บนโต๊ะน่ะ
เฮ้ยแก้วพี่ไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงอ่ะ
เราทิ้งของกระเรวราชไง
<laughs> ทุกคนลงไปก่อนนะ
แล้วหนูกลับมาบ้านนี้วันที่เอ้า
นะครับ
แล้วหนูจะพายเป็ดไปหาดูดวงด้วยเหรอ
ใช่ ให้อย่าลืมให้เป็ดหยิบให้นะดุน อยู่ตรงนู้น
ไม่ใช่หมายถึงว่าเดี๋ยวนะ เธอเดี๋ยวพี่พีไปไลฟ์ใน Factory ไปเจอกันนะคะไลฟ์ของเล่นไปละ